อ่ะสวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกคนใน YouTube นะครับ แกะกล่อง ร้านวุฒิกลการนะครับพิจิตรพี่อยู่นครสวรรค์ใช่ไหม
นครสวรรค์ครับ
แต่ไปซื้อพิจิตร
ครับผม
แหม ก็ดูก็รู้นะครับตรงไหนมันถูก
คอนหวันซื้อพิจิตรแต่มาทำชัยนาท
อ่า วันนี้อยู่ที่อูพี่แดงนะครับก็ยังไม่ได้เติมน้ำมันเครื่องเลยนะแกะกล่อง
เสียเรียก
มาเฮ้ยเด็กๆไปนู่นมา ช่วยเขายกนี่ก่อน แกะกล่องจริงครับเนี่ย
แกะกล่องจริงๆเลยนะ สี่หมื่นแปด ห้าร้อยนะครับแต่แต่ว่าเจ๊ลดให้สองร้อย
สามร้อย
เจ๊บอกว่าเจ๊เอาหน่อยเดียวพอ นี่แกะเดี๋ยวพี่เขากลัวช่างเปื้อนมือนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นโอ้ทิ้งก่อน น่าจะเป็นตัวถังน้ำมันเหล็กแล้วนะครับนี่ไงตัวถังน้ำมันเหล็กนะครับ ตัวนี้ขาเขาจะทำมาใหม่นะครับไม่เหมือนถังพลาสติกตัวเนี้ยสังเกตดูนะมันจะเป็นขา อ่าอลูมิเนียมหรืออะไรนี่แหละผมจำไม่ได้ละ
แกะตูดกล้องแทน มันจะชักขึ้นบืดเลย
นี่ง่าย
แค่นั้นเนี่ยแค่นั้นเนี่ยไม่ต้องดันออกไม่ต้องดันออก
เปิดออกมาแล้ว เลขที่ออก หนึ่งห้าห้า
อืม
อืม
เนี่ยเปิดเครื่องแบบไม่กินกำลัง
แกะกล่อง
น้ำมันแถมฟรี
สดๆอ่าน้ำมันแถมฟรีมันไม่ไม่มีแถมอยู่แล้ว สดๆร้อนๆนะครับ
น้ำยา
ปื๊ด
พอครับ
อ่าโอเค แกะเลยนะครับ พี่พี่พี่ชื่ออะไรนะ
สาครับคอยบ่าย
พี่ พี่สา
ครับผม
พี่สาอะไรนะ
สาคอยบ่ายทีมงานทีมงาน
คอยบ่าย
ครับผม คอยแล้วคอยอีก
คอยแล้วคอยอีกคอยบ่ายด้วย โอ้เหมาะกับผมเลยผมสายทำมาหากินเช้าผมไม่ออก <laughs> แหมเจอเจอคู่แฝดแล้วนะครับ <laughs> แกะแล้วนะครับ ใหม่ๆสดๆ
มาจากบริษัทกระสปริงสองตัวนะพี่นะ
สองตัวครับ
ครับ
เอาออกไปแปลงใหม่ใช่ไหมขาทางนั้น
ใช่
อ่าเดี๋ยวให้พี่แดงระบายไอ้ระบาย
อธิบาย
อธิบายระบบ
ระบาย
อ่าระบาย
ระบายสี
ระบายสีอธิบายเกี่ยวกับระบบของคูโบต้านะครับอีกทีหนึ่งว่าเหมือนยันมาไหมมันแตกต่างกันยังไงนะครับแล้วก็ขาอะไรเนี่ย ให้ดูอีกทีนะครับอันนี้เป็นระบบเดิมๆมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ใหม่จัด อันนี้ไม่ใช้นะครับเดี๋ยวทิ้งเลย
ทิ้งครับผม
ทิ้ง
ใส่เหรียญยันมาแทน
ใส่เห็นว่า ไม่ใช้จริงนะพี่เนี่ย
ใช่ครับใช่ใช่
<laughs> อย่าพี่เขาเล่นนะครับ
พี่เดิมๆนี้ลูกเท่าไหร่นะพี่
ลูกร้อยครับ
ร้อยครับ
ลูกร้อย
ครับชัก สามร้อย อันนี้เป็นฝาข้างของ แซด ที นะครับ ไหนพี่แดงอธิบาย มันเป็นยังไงอาการ
อันนี้เครื่องเรามาปรับแต่งเป็นระบบปั๊มยันมานะครับ เมื่อก่อนที่ผมเคยทำคลิปไปแล้ว อันนี้ก็ เพิ่มเติมกลัวจะลืมกันไป
อ่ามันนานแล้วอีนั้นครับ
อ่า ก็ขั้นแรกเราก็ต้องปรับเปลี่ยนสปริง ต่อขาขาตัวเนี้ยที่ผมล็อก เห็นไหม
อ่า
มันจะจูนเครื่องได้ง่ายกว่า อันนี้แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ของผมว่าผมถนัดแบบนี้
ครับ
ผมก็ทำแบบนี้
แต่ละช่างไม่เหมือนกันนะครับผม
อ่า ของผมเน้นเป็นสปริงอ่อนนะครับ การใช้งานก็นิ่มๆปกติเหมือนกัน แต่มันมีแรงม้าในตัวของมันเอง แล้วแต่ใครจะไปหาวิธีเอา สปริงของผมจะทำงานสามระดับ ดูนะครับ อันนี้หนึ่ง อันนี้สอง นี่ตัวที่สาม เป็นอย่างนี้ครับ
อ่า ตัวที่สามไม่รวดแล้วพี่
เป็นลวดเห็นไหมเนี่ย ตัวที่สาม
อ่า
ตัวที่สามจะไปทำงานแบบท้ายๆเลย
ตัวที่สามนี่ไว้วิ่งดอนดอน
ท้ายๆเลย อ่า อันนี้ช่วงต้น ช่วงกลาง ช่วงลงก็จะอยู่ประมาณนี้ พวกสปริงคนนี้ก็จะ support รายรอบต่ำรอบสูงพวกนี้มันจะต้องยืดหยุ่นตลอดเวลา แต่ถ้าสายดอนเราก็จะล็อกงี้เลย พอล็อกปั๊บเครื่องมันก็จะไม่ดันดันไม่ไหวแล้วไอ้กาวนาก็จะดันไม่ไหวแล้ว อันนี้มันก็จะเปิดน้ำมันได้เต็มที่รถก็จะมีท้าย อันนี้คือท้ายของผมจะอยู่แบบท้ายจริงๆเลย อันนี้คือท้ายจริงๆเลยนี่
สุดพอดี
อ่า ท้ายๆเลยนะครับ
สุดพอดีนะครับผม
อ่า
มันจะกึกไหมพี่ว่ากึกหน่อยไหมกึกมือหน่อย
อ่า ใช่
จากที่ผมเคยใช้มานะครับที่ผมเอาไปทำทำที่นี่ไปนะ
อ่า อันนี้ก็โกเอาปั๊มยันมาข้างในยันมาทั้งหมดเลย
อ่าเป็นระบบ ก็คืออันนี้เป็นชุดไล่ข้างของ แซด ที นะครับมีนี่แล้วก็ขากวนาทำใหม่นะครับแล้วก็เป็นชุดปั๊มยันมานะครับ
อ่า แล้วก็ตัดต่อหาจังหวะใหม่
อ่าแล้วก็นี่ รอยตัดต่อหาจังหวะใหม่นะครับ
แล้วก็ถ่ายไปถ่ายดูตุ้ม
ตามนี้ อ่าเดี๋ยวดูตุ้มตุ้มยันไอ้ตุ้มคูโบต้านะครับ คร่าวๆที่พี่แดงบอกนะครับเมื่อกี้ ก็เป็นการทำงานของ คูโบต้า อันนี้ก็เป็นตุ้ม
ตัดตุ้มแล้วก็เหลาแกน
เหลาแกน
เราแกนตัวไหนช่างนั้น
นี่ครับตัวนี้เพราะว่าแกนเดิมมันจะเป็นทรงนี้
ไหนแกนเดิมเป็นแบบไหนอ่าแกนเดิมอ่า
อ่าแกนเดิมเป็นแบบนี้
อ่าแล้วเราไปเหลาตรงไหน
นี่เดี๋ยว
ถอดออกมา เอามาดู จะได้เข้าใจนะครับว่าชุดไล่ข้างนะครับ ของ แซด ที มีอะไรมั่ง แต่ว่าชุด วาล์วหลังประกอบไปแล้วเมื่อกี้ผม
ครับ
ก็คือวาล์วหลังก็เปลี่ยนสปริงไป
ครับสปริงวาล์วแล้วก็มีกระเดื่องยันมา
อ่ามีกระเดื่องยันมาเมื่อกี้ผมลืมถ่ายดูครับก็ มันเป็นชุดกระเดื่องยันมานะครับแล้วก็สปริงวาล์ว
คันนี้พี่เขาเปลี่ยนไล่หัวฉีดด้วย
Handmade
งานมือทั้งหมด นี่ครับ
อ่านี่เหลาไปแล้วนะครับ อ๋อ ไม่เหมือน นี่นี่นี่เห็นแล้ว
นี่ครับ
อืม อ่าเปรียบเทียบครับ อันนี้ อันนี้เหลาไปแล้ว อันนี้ยังไม่ได้เหลานะครับ
ใช่
ใส่ตุ้มไหนตุ้มข้างในดูตุ้มไหม
ตุ่ม
อ่า อันนี้เป็น อันนี้เป็น step ใช้งานนะครับ ถ้าแข่งก็ว่าไปอย่างอยาก
ข้าง open ข้าง open
อ่าข้าง open นะครับลายข้าง
เอา
open
ใช้งานได้จริงรอบต่ำรอบสูงได้
ใช้งานได้จริง ครับ
สูบน้ำได้
สูบน้ำได้
สูบสูบน้ำได้สูบน้ำ
ปกติ
ได้หมดทุกอย่างครับใช้งานได้
ได้นะพี่ สูบน้ำได้เพราะ
อ่าเดี๋ยวพูดถึง
ทั่วไปเลย
ว่า
ต่อกระเดื่องยันมาเฮ
อ่ะก็เดี๋ยวกันมาเดี๋ยวให้พี่แดงอธิบายนะครับ
กระเดื่องยันมาตอนนี้มันผิดแปลกจากเดิมคือ อ่ามันจะเพิ่มระยะยกนะครับเมื่อก่อนคลิปก่อนๆไม่ได้อธิบาย
ครับ
คือจากเดิมอันนี้มันจะยกประมาณห้ามิลอันนี้จะเพิ่มอีกประมาณ หนึ่งจุดสี่ ประมาณเกือบเกือบมิลครึ่ง
อ่า
ก็จะได้รอบท้ายท้ายให้เสียได้ดีกว่า เร่งติดมือ
อ่า
ท้ายเดินดี
อันนี้เป็นของเดิมๆ
อันนี้เดิม
อันนี้เดิม อันนี้เป็นของยันมาอ่า
อ่า อ่าดูที เอฟ อะไร
ที เอฟ ร้อยยี่สิบนะครับ ตามนี้
อ่า ประมาณนี้
ประมาณนี้ครับ ก็คือใส่ในตัวนี้ไปแล้ว แต่ว่าผมตอนใส่เนี่ยผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมารอฟังเสียงกันอีกทีนะครับสำหรับ แซด ที หนึ่งร้อยห้า ตัวนี้นะครับ ชุดท่อก็รอช่างตะ อ่าโปรดติดตามชมตอนต่อไปนะครับ ใครคนขับพี่ พี่คนขับเหรอหรือลูกชาย นี่พี่คนขับเองนะครับ อันไหนลูกชายนี่ลูกชาย
ดูรถลูกชาย
ลูกชายต้องลดน้ำหนัก เหมือนผมแหละ ผมก็ขับไม่ไหวแล้ว
ยำยำหนามวนเดียวจบ
เละ
เละ เอาใบเดียวจบเลย
เหมือนผมเลยพี่ คนอื่นเขาย่ำไปเละ ผมย่ำเละ อ่ะเดี๋ยวรอฟังเสียงนะครับตัวนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
กดกดไหมนะ กดห้าไม่ได้แล้วนะ
มันอ่าทำสีไปแล้ว ก็อย่าเพิ่ง
รู้
<laughs>
ก็ยังไม่ได้ติดมาเลยนะ
เปลี่ยนเป็นโม่เก้าห้าเลยนะครับ แล้วก็โอ้โหแห้งยังวะเนี่ย
แห้งแล้วแห้งแล้ว
แห้งแล้ว แล้วก็เป็นท่อของสังตะนะครับ มีแคมป์ด้วยป่ะเนี่ย แปะสติ๊กเกอร์
ไม่มีครับ
ไม่มี <laughs> แปะหลอก <laughs> ฝากอู่ช่างเบียร์นะครับ
ฝากอูไว้ด้วย
กับพี่แดง เบอร์โทรตามนี้ครับ ศูนย์ แปด สี่ สอง สอง แปด สอง หก สอง ศูนย์ นะครับผม เดี๋ยวลองฟังเสียงสักหน่อย เอ้า โอ้ เสียงดีอ่ะ
อะไรครับ มีแต่ว่า
ขอเดินเบาหน่อย ขอเดินเบาหน่อย อ่ะนี่รอบเดินเบานะครับรอบต่ำ ไฟแลบแป๊บๆพี่แดงจบเท่าไหร่ชุดนี้ ชุดนี้จบที่เท่าไหร่เนี่ย
ของท่อ
เฮ้ยเอาเฉพาะเครื่องอย่างเดียวท่อเดี๋ยวถ้าเกิดใครมาทำเนี่ยก็เขาสั่ง
อ๋อชุดนี้เหรอ
อ่าชุดเครื่องที่ทำเนี่ย
ไล่ข้างหกพันห้า
อ่าหกพันห้านะครับชุดนี้จบไปที่ หกพันห้านะครับแต่ว่าอ่าโม่ถ่วงเดี๋ยวพี่เขามาแลกเนาะเดี๋ยวพี่เขาแลกกันไปนะไม่จะแลกนะที่บ้าน เอาที่อู่ใส่ไปก่อนแล้วก็เอาที่บ้าน มาเปลี่ยน นะครับ ท่อก็ของช่างตะอ่าท่อคอยางพันอุ้ย พันเก้านะครับพันเก้าคอยาง คอยางพันเก้านะครับแต่ถ้าเป็นคอสปริง พันหกอ่าแต่อันนี้ถ้าเป็นยิงทราย ผมจำไม่ได้แล้วแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยพันหกครับอ่ะโอเคนะครับผม
อ๋ออันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
พันเก้าอ๋อท่อนี้อันนี้ผมอันนี้ผมให้ครับ <laughs> ท่อใหญ่ ก็โอเคนะครับผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ